ซัมซุงสวัสดีครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษแจ้งผมได้นะครับ
น้องที่อยากได้โทรศัพท์ที่แบบว่าหน้าจอใหญ่มาหนึ่งเลยหน้าจอใหญ่สองเลยที่ที่จะจะต้องใช้งานก็คือพี่ต้องการใช้งานปากกาแล้วก็เอาแบบที่เล่นสองหน้าจอได้อะเพราะว่าพี่ต้องแบบถือหุ้นอะไรแบบนี้พี่ไม่เกี่ยงราคาเลยน้องน้องพูดมาได้เลย
โอเคสำหรับข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งผมมานะครับผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ น่าจะเหมาะกับคุณพี่ที่สุดเลย นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่เลยครับ
อืม
Galaxy Z Fold สี่ นั่นเองครับผม อย่างที่ลูกค้าแจ้งก็คืออยากได้หน้าจอใหญ่เพื่อใช้เทรดหุ้นใช่ไหมครับ
ใช
ตัวนี้นะครับ
่
เวลาเรากางออกอย่างเงี้ยครับมันจะได้ขนาดหน้าจอที่กว้างนะครับถึง เจ็ดจุดหก นิ้วเลย ในกรณีที่ลูกค้าเทรดหุ้นนะครับ ก็จะได้หน้าจอที่มันกว้างเห็นในการเทรดได้เต็มตาเต็มจอเลยนะครับและที่สำคัญใช่
ใช้งานแบบ ได้ใช่ไหม
ใช่ให้ลูกค้าลองจับเครื่องดูก่อน
เอา
เป็นยังไงบ้างครับลูกค้าเครื่องเป็นไงบ้างหนักหนักไหม
โหหน้าจอใหญ่ดีเนาะน้องอุ้ยเล่นสองหน้าจอก็ได้หรือเปล่า
ถูกต้องใช่ครับ ตัวนี้ในกรณีที่ คุณพี่เทรดหุ้นใช่ไหมครับบางทีอาจจะต้องคุยกับลูกค้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่น้อง
ซึ่งตัวนี้ครับจะมีฟังก์ชันพิเศษ มันจะเก่งในเรื่องของการทำงานมาก ๆเลยนะครับซึ่ง
ยังไงน้อง
มันสามารถใช้ Multi Window นะครับ ถึง สาม หน้าจอด้วยกันนะครับ วิธีการใช้งานง่าย ๆเลย
สามหน้าจอเลยเหรอน้อง
สามหน้าจอเลยครับ ใช่
ทำให้พี่ดูเลย
โอเค เหมือนวันนี้นะครับพี่อาจจะเข้าเป็นเว็บไซต์หรือว่าเข้าเอ่อเทรดหุ้นอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วในกรณีที่อ่ะมี เพื่อนทักมาหรือว่าลูกค้าทักมาครับ ตัวนี้สังเกตด้านล่างนะครับ จะมี taskbar ใหม่ด้วยครับ ซึ่งลูกค้าสามารถนะครับ สลับเปลี่ยนแอปได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญเลยเวลาเราจะเข้าไปใช้แอปที่สองที่สามเนี่ยสามารถแตะนะครับ ลากมาวางแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ตัวเครื่องอะครับ มันสามารถรองรับปากกาได้ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งลูกค้าก็สามารถใช้เขียน ใช้โน้ตได้เลยอย่างเงี้ยเหมือนเราต้องการคุยข้อมูล
มันเป็นแนวนอนเหรอน้องพี่ต้องใช้แบบแนวตั้งอะทำได้หรือเปล่า
เราสามารถปรับได้ครับผม ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ นี่สลับได้นะครับ นี่ปรับได้เลย
อ๋อโอเคแบบนี้แหละที่พี่ต้องการน้อง
ใช่ ใช่แล้วสมมติว่ามีลูกค้าทักมา เราก็เปิดอีกแอปหนึ่งได้เลยนะครับ เป็นไลน์ก็ได้เป็นอะไรก็ได้ครับถึงสามหน้าจอเลยทีเดียว
เล่นได้สามหน้าจอเลยเหรอน้อง
ใช่ค่ะสามหน้าจอเลย แล้วก็นะครับ ถ้าสมมติว่าแอปนี้ที่พี่ใช้งานบ่อยๆนะครับ เราสามารถที่จะมาจับคู่นะครับ ให้มันอยู่ใน taskbar ด้านล่างได้ด้วยนะครับ ในแถบงานตรงนี้ได้เลย
แล้วต่อไปคือพี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วหรอหรือว่า
ไม่ต้องแล้วครับ ครั้งต่อไปสมมติว่าพี่จะเข้าแอปอีกครั้งนะครับ สมมติพี่ออกจากหน้านี้ใช่ไหมครับ เวลาเราเขาเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็สมมติกดขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะมีที่เราจับคู่ตรงนี้ครับ มาให้พี่ใช้งานได้เลย
ปังมากเนาะโอเคครบหมดเอาบัตรพี่ไปรูดเลยมีบัตรอะไรผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สามสิบหก
ได้เลยค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นผ่อนนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สามสิบหก เดือนเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยเลยค่ะ
บัตรอะไรน้อง
ตอนนี้เรามีร่วมกับตัวกสิกรเอ็กเพรสนะครับของลูกค้ามีใช่ไหมครับ
มีเอาเลยรูดเลยมีสีอะไรให้พี่เลือกบ้างน้อง
โอเค ตอนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสี green grey นะครับผม แล้วก็จะมีสีนี้ด้วยครับ เป็นสี
น้อง สีนี้หน้าแบบพี่ไม่ต้องพูดถึง
สี pink โอเค
พี่เอาสีนี้
สีนี้ไปเลยใช่ไหมโอเค ลูกค้าเชิญเคาน์เตอร์ด้านในเลยครับ
เชิญโอเค